วันนี้ก็พบหนังสือพอดี เรื่อง จะเรียกอะไรเรียกโอ้เป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่ ยังไม่บวชโอ้ พอ เดิมมันเป็นนักร้องเป็นนักแต่งเพลงอยู่ อย่างวิทยุกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ กินเหล้าเมายา มันเกิดเบื่อหน่ายขึ้นมา มันถามปัญหาชีวิตมันคืออะไรแน่ อยากเรียนรู้ชีวิต ก็ไปเที่ยวเล่นไสยศาสตร์ทุกสาขาแล้วเอาหมด เล่นอยู่ยงคงกระพันเล่นทรงเจ้าครับเข้าทรงอะไรเอาทั้งนั้น ไม่พอเลยหามาศึกษาพุทธศาสตร์ ก็จะหาสำนักวิปัสสนา ก็ไป วิปัสสนา เขาได้ตอนเวลาไหนรู้ไหม เวลา ที่เขาบอกว่าเขาหมดกังไม่กังขา ตามกิเลสก็เขาไม่มีกังขา ตอนที่เขาไป ลุกขึ้นไปห้องน้ำไปถ่ายปัสสาวะ แล้ว มันแจ้งโร่หมด จิตเบิกบานสบาย แล้วไม่มีสงสัยอะไร ไอ้นั่นมันสมาธิโอภาส หลวงพ่อเคยพบอยู่ในห้องเอ๊ะมันอยู่นอนไม่ใช่หลับ แจ้งรู้ แล้วลืมตาก็แจ้งรู้ หลับตาก็แจ้ง ลืมก็แจ้ง ไฟดับ ตอนนั้นยังไม่มีไฟว่าง อ๋อไอ้นี่โอภาสนั่นเองจิตมันสว่าง จิตมันสงบ เป็นสมาธิเท่านั้น ไอ้ไม่กังขานะคิดเอา เป็นพระอรหันต์กับไม่มีสังโยชน์อะไรขึ้นเลย เป็นพระอรหันต์อยู่2 ปี แล้วจึงได้บวช นั่นที่มา น่าดู บวช ธรรมยุทธ์ก่อน บวชธรรมยุทธ์แล้วเกิดขัดแย้งอะไรกัน เอา ใบสุทธิคืนเจ้าอาวาส ไปหาพระมหานิกาย เอาถือใบสุทธิของมหานิกายโดยไม่ต้องบวชอีกเป็นมหานิกาย เป็นทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกาย เจ้าคณะ จังหวัดของมหานิกาย เอาเรื่องกับอุปัชฌาย์ว่าจัดการเรื่อง ถ้าไม่เรียบร้อยจะถอดออกจากอุปัชฌาย์ เลยกันไล่ เขาก็ ขอโอกาสในที่ประชุม ขอ ยื่นหนังสือขอลาออก จากสังกัดของเถระสมาคม ที่มา แล้วก็ เขาเริ่มสอนธรรมตั้งแต่ตอนนั้น พอบรรลุธรรมเขาว่าบรรลุธรรมแล้ว นุ่งกางเกงขาสั้นสีขาว สวมเสื้อคอกลม รองเท้าไม่ใส่ กินอาหารผัก ปนกัน ไอ้ตรงนี้แหละ ที่จริงทำมันไม่ถึงโพชฌงค์ ทำมันแค่ พละห้า ไม่ถึงอินทรีย์ อิทธิบาทพละห้า ตอนนี้สังขารมันปรุงพักเดียว เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ยึดถืออยู่โดยทิฏฐิความเห็นผิด แล้วก็ไม่ค้นคว้าว่าการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พระ สงฆ์ต่างๆมันประกอบด้วยอะไรถึงจะเป็นได้ รู้จักทำการรวมการสัมปยุตรู้จักการตรวจอริยสัจทั้งสี่ที่จิต รู้จัก สังโยชน์ที่มันขึ้นมาว่าละอะไรได้กี่ข้อกี่อย่าง จะเป็นพระอรหันต์ได้ต้องละสังโยชน์ได้ ตัวละสังโยชน์ทั้ง10ได้ แล้วก็ไม่มีกังขา ไม่มีสงสัย มันจึงจะเป็นไปได้ แล้วการที่จะหมดกังขาสงสัย นับตั้งแต่วันบรรลุธรรมไป ต้องใช้เวลา49 วัน เหมือนที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆที่พระองค์อยู่โคนต้นจิกต้นว่าต้นไทร ต้นศรีมหาโพธิสัตว์มุจลิน แห่งละ7 วัน 7 วันเสวย วิมุตติสุข คือทดสอบจิตใจ ไม่กลับไปกลับมา คงที่ ไม่มีสงสัยไม่มีกังขา ก็เป็นสมุจเฉท การเป็นสมุจเฉท คือว่าไอ้ราคะมันละได้เด็ดขาดหมดโทสะละได้เด็ดขาดหมด แม้เพียงเป็นปฏิฆะความไม่พอใจก็ไม่มี ความโกรธความพยาบาท ความโกรธนั่นตัวใหญ่ความพยาบาทตัวเล็กรองมา ก็ไม่มีหมด เรียก เพราะมันตัดสังโยชน์10ได้ สังโยชน์10จะตรัสได้ มันลอยขึ้นมาเอง เมื่อเราตรวจอริยสัจทั้งสี่ว่า ถูกต้อง คือว่าที่นั่งเสวย วิมุตติอยู่นี่คือหลุดพ้นนิโรธนี่ มันเกิดมาจากอะไร พอเรา รู้ตัวอริยสัจสี่ตัวทุกข์ เราได้ต่อสู้กับทุกข์มาเต็มที่ แล้วเราก็ชนะทุกข์ ด้วยตัดตัณหาได้ ทุกข์นั้นเป็นตัววิภาวตัณหา แล้วละตัณหาตัวอื่นได้ด้วยกามตัณหาอะไรไม่มี ก็เห็นอยู่ และที่แจ้งอยู่ ที่จิตเห็นแจ้งโรอยู่นี่มันอะไร อ๋อ นี่คือนิโรธแจ้งสว่างสงบ ปล่อยวางบ้างโปร่งหยุดนิ่งสงบ นั่นเป็นตัวนิโรธ ทีนี้ก็สำรวจดีว่าที่เกิดนิโรธนี้ได้เพราะผลของอะไร เพราะเรารักษาศีลดี เรามีสมาธิดี และเรามีวิปัสสนาคือปัญญาดี จึงสำเร็จลง เมื่อกรวดอย่างนี้ถูกต้อง ทีนี้ว่า วัดความเป็นพระ สังโยชน์ขึ้น มันละอะไรได้ ก็มันขึ้นสิ่งนั้น เพราะจิตตอนนี้เป็นญาณล้วนๆไม่มีสัญญาขันธ์ห้ามันดับหมด ตอนที่รวมใหญ่ลงนี่ขันธ์ห้าไม่มี มีแต่ญาณที่ อยู่ที่จิตที่มีตัวรู้ตัวเห็น ตัวเห็นนี่เห็นพิสดารเห็นรอบด้าน เห็นรอบทิศ ทั้งข้างบนข้างล่างก็เห็นหมดอะไร ไม่ต้องเหลียวไปดู เป็นตาพิเศษ ทั้งรู้ทั้งเห็น เห็นอะไรก็รู้ทันที นี่ แล้วนี่ มันเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ ยังไม่ทันบวช อยู่ได้ถึง2 ปีมึงต้องบวชไปเที่ยวสอนคนก่อน สอนคนแล้วก็ มีได้ศิษย์มาคนหนึ่งมันมีคนก็เชื่อถือเลื่อมใส เขาบางคนก็อาจจะเห็นว่าบ้าก็ได้โกนหัวโกนอะไรหมด ทีนี้ ไปศึกษาพุทธศาสนาก็เลยเข้าบวช เป็นพระอรหันต์อยู่ได้ถึง2 ปีเป็นคฤหัสถ์มีที่ไหนหรอก ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์ เมื่อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ในการเจริญวิปัสสนา จะต้องหาเครื่องบริขารมาบวชภายใน7 วัน ถ้าภายใน7 วันนั้นไม่ได้บวช หัวแตก7 เสียง ปัจจุบันก็คงกับว่า เส้นโลหิตในสมอง แตกตาย เพราะความเครียด คือศีล ไม่สามารถ ศีลของคฤหัสถ์ไม่สามารถรองรับธรรมะ อันหนักยิ่งได้ ต้องศีล10ขึ้นไปจึงจะรองรับได้ มันเป็นอย่างนี้ วันนี้อ่านย่อๆเรา หนังสือเพิ่งมา เลยนำมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ ทีนี้น้องว่าจะได้ป้องกันไม่เราเข้าใจผิดเข้าใจเผลอก็ตรงนี้ว่าเป็นพระสงฆ์เป็นอย่างไร ต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่ว่าพอเห็นแจ้งโลแล้วก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา หรือ โน่นอีกสำนักใหญ่นึงก็เหมือนกันนะ มันก็อย่างนี้แหละ นี่ เกี่ยวเนื่องจากว่าที่ท่านเรียกว่าวิปลาสสาม จิตวิปลาส หรือจิตคิด เห็นผิดไป ว่าเป็นถูก เช่นว่าเหมือน การไม่กินเนื้อสัตว์ เอามาบัญญัติขึ้น เห็นว่าถูกเห็นว่าดี แต่ วินัยของพระเจ้าไม่ได้อนุญาตว่า อย่างนี้เป็นทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด อันนี้ สัญญาวิปลาสคือความจำหมาย ที่นำมา พูดมาคิด จำผิดพลาด มาพูดผิดพลาด สัญญาวิปลาส ทิฏฐิวิปลาส สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสคือตนคิดไปต่างๆนานา เรื่องว่าเป็นนั่นเป็นนี่มีเยอะแยะทั้งสมัยพุทธกาลก็มี จนบางคนเป็นบ้าก็บอกตัวฉันเป็นพระอรหันต์ คือฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมาก จนเป็นบ้าไป ทีนี้ก็เคยเห็นเคยพบมาแล้ว2 วัน 2 คืนมั้ง ไม่หลับไม่นอน ฉันเป็นพระอรหันต์แล้วฉันเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ยินทั้งคืน ทางเช้าไปดูพระอรหันต์แก่พาหมด นั่น พระอรหันต์ เนี่ยตัวอุทธัจจะทำไม แรงถึงขนาดนั้น นั่นให้ระวัง แล้วผู้ที่มีรู้วิธีแก้บ้าเลยแหละ บ้าเข้าโรงพยาบาลเลย ไปรักษาพยาบาลก็หายาก จิตมันวิปลาสแล้ว แก้ ต้องให้หยุดวิปัสสนาเสีย ถอยสมาธิฌานหมด ไม่ให้นั่งสมาธิ ปล่อยให้ อยู่สบายสบาย ห้ามไม่นึกคิดอะไร นอนพักผ่อนเสีย พอจิตมันคืนคลาย จับมันหายตอนนี้จิตกำลังอัดอยู่แน่นที่มันฟุ้ง เป็นสมาธิก็ มันไม่ยอมถอย แล้วพอเป็นจะเป็นอย่างนี้เดินมากมันนั่งเอานั่งเอานั่งเอาทีเดียว ทีนี้มันทนไม่ได้กำลังของจิต <coughs> ดีแล้วที่ว่า อย่างหลวงพ่อนี่ มันไม่พลั้งพลาด เพราะ อาศัย เป็นผู้ที่ตรวจสอบว่าอย่างไร ต้องหาให้พบ ทำเราปฏิบัติถึงแล้วแต่ไม่รู้ว่าอะไร ต้องค้นหาให้พบ ในบัญญัติ ในพระธรรม เรียกว่าอะไรตัวบัญญัติ ต้องรู้ ถ้าไม่มีในบัญญัติ ก็ เราจะมาพูดก็ไม่ได้ว่า เป็นนั่นเป็นนี่รู้นั่นรู้นี่ ถ้าไม่ ผิดบัญญัตินั้นไม่ได้ ผิดสมมุติผิดบัญญัติก็ผิดปรมัตถ์ จริงสมมุติ จริงบัญญัติมันของโลก เมื่อจริงนี้สมบูรณ์ ของโลกแล้ว มันก็พบจริงปรมัตถ์ จบกัน